โครงการสนับสนุนผลิตสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ของภาควิชาภาษาตะวันออกคณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากร รายวิชาจารึกเอกสารตัวเขียนและวรรณกรรมสมัยอยุธยา ขอเสนอจารึกเจ้าเถรศรีเทพคิริมานนท์สอง จารึกเจ้าเถรศรีเทพคิริมานนท์สอง จารึกแผ่นนี้ถูกพบที่เจดีย์วัดสองคบ อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า โดยพระครูบริลักษ์บรมธาตุ มีการพิมพ์เผยแพร่คำอ่านแปลครั้งแรกในวารสารศิลปากรปีที่สามฉบับที่หก มกราคม สองพันห้าร้อยสาม ชื่อบทความคำจารึกอักษรไทยภาษาไทยบนลานเงินแผ่นที่สองสาม พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก พบที่เจดีย์วัดสองคบจังหวัดชัยนาท โดยมีศาสตราจารย์ฉ่ำทองคำวันเป็นผู้อ่าน ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด มีการพิมพ์อีกครั้งในประชุมศิลาจารึกภาคที่สาม โดยเรียกว่าหลักที่ห้าสิบเอ็ดจารึกลานเงินอักษรและภาษาไทยพบที่เจดีย์วัดสองคบ จังหวัดชัยนาท พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ต่อมาในพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ได้ตีพิมพ์ในหนังสือจารึกในประเทศไทยเล่มห้า โดยนายเทอมมีเต็มเป็นผู้อ่านและจำลองอักษรจากจารึก ปัจจุบันจารึกเจ้าเถรศรีเทพคิริมานนท์สองได้รับการเก็บรักษาอยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร กรุงเทพมหานคร รูป พระอุโบสถวัดสองคบ อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทในปัจจุบัน ภาพพระประธานในโบสถ์ ในสภาพดั้งเดิม ภาพพระประธานในพระอุโบสถในสภาพปัจจุบัน จารึกเจ้าเถรศรีเทพคิริมานนท์สองด้านที่หนึ่ง แต่พระเจ้า เข้าแก่ เนรพานไซ ได้พันเก้าร้อยห้าสิบหกเข้า เข้าวันได้สองร้อยห้าสิบเก้าวัน จัตวารศพ ในบรรทัดที่หนึ่งนี้จะเห็นรูปอักษร ขอขวด การใช้อักขระวิธี ยอยักษ์ เพียงตัวเดียวแทนสระเอียเป็นอักขระวิธีแบบเก่า ในคำว่าพันเก้าร้อยจะเห็นว่า ไม้หันอากาศยังอยู่ที่พยัญชนะตัวสะกด เราจะเห็นรูปตัวอักษรขอขวดอีกครั้งในคำว่าเข้าวัน คำว่าวันใช้ตัวนอหนูสองตัวเพื่อแสดงความเป็นตัวสะกดซึ่งเป็นอักขรวิธีแบบเก่า ปีพุทธศักราชที่ปรากฏคือปีพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ด้านบรรทัดที่สอง ต่อจากบรรทัดที่หนึ่งจัตวารศก เดือนสิบออกใหม่ได้สิบเอ็ดค่ำวันพฤหัสบดีจึงเจ้าเถรศรีเทพคิริมานนท์ปู่เจ้าสิงหนาถเจ้าเมือง ในบรรทัดที่สองนี้จะเห็นรูปตัวอักษรมอม้าซึ่งมีขยักตรงกลางตัวอักษรเป็นแบบดั้งเดิม ในสมัยอยุธยาตอนต้น เห็นรูปตัวอักษรคอคนในคำว่าสิบเอ็ดค่ำ คำว่าเจ้าเถร ศรีเทพคิริมานนท์จะเห็นการใช้ตัวเชิงรอเรือซึ่งอาจจะมีที่มาจาก อักษรขอม บรรทัดที่สาม องค์ แม่นางสร้อยทอง ย่าออกสี ย่าพระย่าแม้นแม่อ่าวแม่สาขาพ่อสามน้อยผู้เป็นลูก ในบรรทัดที่สามนี้จะบอกรายชื่อเจ้าภาพ ในการสร้างพระพุทธรูปที่บรรจุใน องค์พระเจดีย์ต่างๆในคำว่าย่าออกสีจะเห็นว่ามี รูปตัวเชิงรอเรือ บรรทัดที่สี่ แม่วังปู่ยี่พ่อใสแม่แพง จึงชาวเจ้าทั้งหลายสโมทามาก่อพระบรรจุพระธาตุ สอง พระ <coughs> ในคำ ในบรรทัดที่สี่นี้จะเห็นคำว่าบรรจุ ใช้ตัวสะกดเป็นนอหนูสองตัวเพื่อแสดง การเป็นตัวสะกด <coughs> แทนการใช้ไม้หันอากาศ <coughs> คำว่าแม่เพลง ใน เอกสารดั้งเดิม ตีความว่าเป็นแม่แผงแต่ส่วนตัวผู้อ่านคิดว่าน่าจะตรงกับชื่อแม่เพ็งมากกว่า ด้านที่สองบรรทัดที่หนึ่ง ทองสองพระเงินสิบสอง พระ ดีบุกสองร้อยยี่สิบ แต่พระ สองร้อยหกสิบสองแหล่ <coughs> เป็นการบอกจำนวนพระที่สร้างขึ้นบรรจุในพระเจดีย์ จะเห็นอักขรวิธีคำว่าพระเงินซึ่งมีออ่างประกอบด้วย ซึ่งสอดคล้อง เนื้อความในจารึกสอดคล้องกับพระกุที่พบในวัดสองคบซึ่งมีมากมายหลายรูปแบบ ขอขอบคุณโครงการสนับสนุนการผลิตสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ของภาควิชาภาษาตะวันออกคณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากร